ใส่กับตอนที่เจอที่กอง
บาหลีอะ กลับมาจากบาหลีหน้าเยินนะ
สวัสดีค่ะพี่เชียร์อ่าเจอกันอีกแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ เป็นไงนะแป้งพับ <laughs> ก็อย่างที่บอกค่ะ
อ่าสวยขึ้นตลอดนะคะ
คือน้องนะคะ สวยขึ้นขนาดนี้ พี่ต้องแบบว่านะ ไม่ได้ต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆแล้วงานวันนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนมาร่วมมากๆเลยนะคะ คือ Like and Share Concert เนี่ยคือเป็นคอนเสิร์ตที่อยากจะเอารายได้หลังจากหลังจากการหักค่าใช้จ่ายเนี่ยไปมอบไปสานฝันให้กับมูลนิธิ Wishing Well ซึ่งก็คือสายธารแห่งความหวังนะคะ คือมูลนิธินี้เนี่ยเป็นมูลนิธิที่เล็กมากๆ มีคนมีคุณหมอมีทีมงานอยู่แค่ สองสาม คนเอง แต่ว่าสิ่งที่เขาทำมันยิ่งใหญ่มาก คือ เอารายได้ตรงนี้เนี่ยไปสานฝันให้กับน้องๆ คือน้องๆเนี่ยจะเด็กเป็นผู้ป่วยเด็กที่เป็นโรคมะเร็ง บางคนอาจจะแบบเหมือนอาจจะถึงกับแทบจะสิ้นหวังในการรักษาแล้วค่ะ แต่คือน้องๆเด็กๆแบบเด็กๆต้องมีความฝันใช่ไหมอะอย่างเนี้ยอยากอาจจะอยากแบบอยากขึ้นรถไฟเหาะอะไรว่าไป
ใช่
คือมันก็จะมีคนที่เคยทำแบบนี้แล้วแบบพาน้องไปขึ้นเครื่องบินแล้วน้องก็แบบเหมือนมีกำลังใจที่ดีในการรักษาตัว บางคนนะคะ คืออันนี้คุณหมอเล่าให้ฟังบอกว่า อย่างที่บอกเลยเหมือนแทบจะไม่มีโอกาสในการรักษาแล้ว แต่ทุกวันนี้เนี่ยเพียงแค่สานฝันอะไรให้เขาสักอย่างหนึ่งที่เขาอยากทำทุกวันนี้เขายังมีชีวิตอยู่ ซึ่งมันมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากแล้วบัตรมันพันสามเอ่อห้าร้อยแปดร้อยประมาณนี้ค่ะไม่ได้แพงเลยอยากให้ไปเจอกัน
เห็นกี่ทีก็แบบว่าคอยแบบว่าช่วยเหลือคนเอ่อด้อยโอกาสตลอดแม้แต่กระทั่งสัตว์โดยส่วนตัวชอบทำแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ ก็มันรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะที่เราทำได้แล้วเอาน้อยที่สุดเลยเนี่ยสิ่งที่มันรู้สึกดีมันคือใจเรามันรู้สึกแบบมันมันชุ่มชื้นน่ะแล้วก็คือยิ่งแบบเรารู้สึกว่าบางครั้งตัวเราไม่ได้เก่งอะไร เป็นพิเศษสักด้านหรือแบบอะไรที่แบบว่าจะสามารถช่วยคนได้ในกลุ่มใหญ่มากแต่ว่าการที่เราได้ช่วยคนสักคนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่ถือของให้หรือแบบแบ่งปันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเชียร์รู้สึกว่ามันเป็นน้ำใจของการให้ที่มีคุณค่าค่ะก็แบบเหมือนเนี่ยเล็กๆน้อยๆแค่นี้มันก็รู้สึกดีอ่าฮะ
คิดยังไงคะที่มีคนเขาบอกว่าเนี่ยพี่เชียร์เนี่ยเป็นแบบว่าดาราสาวใจบุญเลย
โอ้ยขอบคุณมากนะคะคือจริงๆแล้วต้องบอกด้วยว่าอยากให้ทุกๆคน คิดอย่างนี้แล้วก็หมายถึงว่าคิดที่จะแบบเอ้ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อใครก็ได้หรือเพื่อสังคมไม่บางจริงเงินหรืออะไรไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยค่ะแล้วก็อย่างแบบอ่ะอย่างอย่างเชียร์อย่างเงี้ยเชียร์เจอไม้หมอนไม้หมอนก็คือหลายๆคนมองว่าเอ้ยมันเป็นหมาน่าสงสารมันมีสามขามันอะไรก็ตามแต่คือทุกวันนี้เนี่ยไม้หมอนแข็งแรงมากแล้วก็คือสิ่งที่มันได้คือเรารู้สึกว่าเราเหมือนมีลูกมาอีกคนนึงอ่ะแล้วเขาเติมกำลังใจให้เราทุกวันเนี่ยเนี่ยคือฉันรู้สึกว่ามันเป็นการ ทั้งให้ทั้งรับอะค่ะคือผู้ให้บางครั้งมันจะได้รับอะไรในสิ่งที่เราไม่คาดถึงซึ่งมันเป็นความพิเศษมากๆที่อยากให้ทุกคนแบบขึ้นมาทำแบบนี้นะคะคือ ทุกๆคนถ้าจุดเล็กๆของแต่ละคนในทั้งสังคมทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการกระจายแบบน้ำใจที่มันจะยิ่งใหญ่มากๆนะ
วันก่อนค่ะ มีคนแบบว่าพอเห็นพี่เชียร์บอกว่าลงรูปอัพรูปในอินสตาแกรม กับพี่แหนมคนก็ยังไม่อดสงสัยกันว่า
<laughs> อ๋อ
เอ๊ะ ตกลงคู่นี้นี่ยังไงกัน
<laughs> คู่นี้ไม่มีอะไรกันค่ะ คือจริงๆแล้ววันที่ลงรูปเนี่ยค่ะ คือเราไปเจอพี่แหนมนั่งอยู่คนเดียว แล้วก็คือตั้งแต่วันที่พี่แหนมเนี่ยเขาให้ใจให้ใจมาช่วยช่วยงานในวันเปิดตัวชาเม่ค่ะ ซึ่งมาร้องเพลงให้แล้วก็คือตอบรับโดยที่แบบเราเราจริงๆไม่ได้สนิทกันแบบ คุยกันทุกวันหรือแบบอะไรกันขนาดนั้น แต่คือพอเราเชิญไปว่าเอออยากให้พี่แหนมมาร้องเพลง พี่แหนมเคลียร์คิวแล้วคือรีบรีบแบบเหมือนตอบรับ เราก็เลยรู้สึกว่าแล้ววันนั้นเรายุ่งมาก ไม่ได้คุยกับพี่แหนมเลยค่ะ ก็เลยแบบอยู่ดีๆไอ้วันที่ลงรูปเนี่ยมาเจอโดยบังเอิญ ก็เลยคิดว่าเออคือก็เลี้ยงอะไรเป็นการตอบแทน แต่ก็ไม่ใช่เชียร์คนเดียวค่ะ คืออยู่กับตูนอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับเป็นแก๊งเป็นกวนเลยค่ะ ก็เลยมานั่งเป็นเพื่อนพี่แหนมกันแค่นั้นเอง
หลายคนสงสัยค่ะว่าแบบว่าสวยขึ้นดูเป็นสาวขึ้นขนาดนี้มีคนคุยกี่คนถาม
ค่ะ อืม โอ้
มีคนจีบเยอะไหม
เอาเอาจริงๆก็ไม่ไม่เยอะอะไรเลยค่ะ แต่ก็เอาเป็นว่ายังไม่มีใครพิเศษจริงๆ อันนี้ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกอือฮึ
อืม อืม
ก็ทุกคนอยู่ในสถานะที่ ก็ อ่ะเริ่มจากคนรู้จักก็อาจจะเป็นเป็นเพื่อน คือเชียร์ก็มันก็ค่อยๆไปทีละ step คือมันไม่ใช่การแบบเหมือนคุยกับใครเผื่อเลือกหรือว่าความเจ้าชู้อะไรแต่คือเราบริสุทธิ์ใจที่เราตอนนี้เราทุกคนเป็นเพื่อนกันจริงๆ แต่ถ้าคนไหนที่เป็นพิเศษเป็นอะไรก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึงอ่ะฮะค่ะ
ช่วงนี้เห็นบอกว่าทำงานพิธีกรบ่อยออกงานอีเวนต์บ่อยไม่ได้พิธีกรเก่งมากตอนนี้
จ้า อืม
หลายคนแฟนๆเขาก็เลยแบบว่า <laughs> แฟนๆเขาเลยแบบว่ากลัวพี่เชียร์จะทิ้งงานละคร
ก็ไม่ได้ทิ้งค่ะ ถ้ามีโอกาสได้เล่นละครนะคะ ก็ยังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้ว แล้วโดยเฉพาะคือได้ข่าวว่าทีวีพูเองชอบมีแบบเหมือน เอส เอ็ม เอส เรื่องเชียร์กับพี่การนะคะ ก็ขอบคุณที่ยังอยากเห็นละครของเราอยู่ เพราะว่าคือจริงๆเรื่องที่เล่นกันไปเนี่ยมันก็จบกันไปหลายเดือนแล้ว แต่ว่าก็ยังมีคนแบบเอ้ยอยากเห็นเรากลับมาร่วมงานกันต้องขอบคุณด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็กับข่าวคนที่คุยด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเคยเป็นแฟนกับพี่ไดไดอาน่ามีพี่กระแตมาด้วย
<laughs> คืออันนี้นี่ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรค่ะ คือก็รู้จักกันแต่ว่าคือไม่ได้แบบเอ้ยคุยเป็นพิเศษหรืออะไรอย่างนั้น คือมีโอกาสได้ได้เจอก็เจอ ถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่ได้เหมือนจะต้องไปเจอเป็นพิเศษอะไรอย่างนั้นค่ะ อืม
ค่ะโอเคค่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานของพี่เชียร์ตอนนี้ด้วยค่ะ
จ้า นะคะ ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรพิเศษในด้านผลงานเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ฝากในส่วนธุรกิจชาเม่ด้วยแล้วกันนะคะ ก็เป็นก้าวแรกของเชียร์กับตูนด้วยที่ได้มาจับมาลงทำธุรกิจตรงนี้กันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่าอันนี้เนี่ยคือเป็นเป็นความตั้งใจดีจริงๆที่อยากจะให้ทุกคนแบบเหมือนสวยด้วยหล่อด้วย แล้วก็ได้ของไม่แพงแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ก็ลองดูละกันสำหรับชาเม่ละกันนะคะอือฮึขอบคุณจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่ชาย